จากเกมแนวเดิมๆมาเล่น ฆาตกรไล่จับคนแล้วกัน นะเปลี่ยนจากยิงปืนแล้วก็สุ่มเกมกาชาเกลือๆไปวันๆต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างนะถ้าเล่นแต่เดิมๆมันก็น่าเบื่อแย่นะ ก็ ซื้อมาดองไว้นานแล้วแต่ไม่ได้เล่น อันนี้ก็เล่นอัพ เวลสำหรับผู้เล่น98อยู่เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะกี่ชั่วโมงไม่รู้เลยเนี่ย perk ก็มีประมาณเนี้ยใส่ perk ก็ อันประมาณเนี้ยนะ ก็ เปลี่ยนแนวแล้วกันคิดว่าเปลี่ยนแนว The Xenoblade เนี่ย เป็น เกี่ยวกับครอบครัวที่ตระกูล ยามาโอกะ หรือญี่ปุ่น เอาเฮ้ย โหตายยากว่ะ มันก็รีบตีไปนะโลก
I must be going now.
ท้าทาย อุ้ยตีหิน สวยจริงๆเลย จะเล่นไม้เหรอ ไม่ติด นั่น โอ้ย หาไม่เห็นเว้ย ไม่ถึงว่ะ มีไม้เหรอ มันไปไหนแล้ววะ อืม โบโล่เหรอ โอ้ย เจริญเถอะ อืม อีกรอบ ลงแสดงการบำบัดนะร้านไอ้ด็อกเตอร์เอ้ยใช่ด็อกเตอร์ป่ะใช่ อืม แสงสีแดงเป็นสีเอ๊ะมันเห็นผมมั้ยเหรอ ทำไมเหมือนมันรู้กันวะ อะไรนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยลมไม้รอเลยเหรอ วาย เล่นของยากเกินไปนะมันไกลเกิน เยอะว่ะแถวนี้เยอะว่ะ เสียงมันอยู่ไหนวะ
You summoned me. I came.
แหงนไปดิ ไอ้ด่านนี้มันห้องมันเยอะมันใช้โซ่ยากว่ะ ฉันไม่ใช่ทางยาวทางตรงๆอะนะ เล่นยากเล่นยาก ไอ้นี่ก็จะยัดไม้ทุกไอ้นี่ก็จะพับไม้ใส่ทุกอันเลยว่ะ ไม้หมดแม็กแน่ สักทีนึงดิ มันเป็นห้องทางยาวทางตรงไงเลยต้องใส่สักที เน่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 คนไทยปะนี่ เล่นเกมนี้มันก็ปวดจิตว่ะอ้าว โดนสิอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเขามีความสุขแล้วให้เขาไป เฮ้ย เอาจนสุดอ่ะเอา สักทีแล้วกัน หลอกแม่งเลยละกัน เฮ้ยทางตัน ยัดไปดิไม่กลัวอยู่แล้ว มันใช่ที่แอบเหรอตรงนั้นอ่ะ เบ็ดเม็ดเลยแล้วกัน <laughs> ไหนก็มาโผล่ตรงนี้พอดีนะ ไป ไปลงกับกูไป สักทีดิ ทีดิ ไอ้สองเครื่องนั้นนะที่มันปั่นเยอะๆมันจะไม่ผิดนะ นั่นไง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  <laughs> เดินมาใส่เฉยเลย โอ้โอเค ว้าว ลั่นนะ ไปแล้วหนึ่ง สองเครื่องไหนที่มันเยอะๆเครื่องนี้ที่ว่านั่นไงไม่ทันแล้วนะ สวย จะออกทางไหนวะ อันไหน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 ไอตัวนั้นเนี่ยไอเดวิดคิงอะไรน่ะ นี่ไงนี่ไงยัดนะไม่สน ไม่สนต่อไปแล้วมึงอ่ะ ไม่สนตัวละครมึงแล้ว เพื่อนมึง ล่วงมาซะเยอะแล้ว เราก็เดินมั่วอย่างเงี้ย ใช่หรือเปล่า อุ้ย เอาเสาขาวไปเลย เครื่องนู่นแน่เลยเครื่องไกลอ่ะ เอ๊ะใช่ปะ ใช่ครับ อันไหน อืม อืม อืมอืม ผมมั่วผมเดินมั่วนะผมยอมรับ จะผีได้ป่ะตอนเนี้ย มีไม้ปะวะ มีวะ โลเลใจมันโลเล โอ้ ไม่น่าเลยใจมันโลเล ใจฉันมันโลเลนะ เลือกไม่ถูกอะ ไปไปไป โอ้ยโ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 ยย่อเหรอต้นเกมได้ข่าวว่าย่อเหรอฮะย่อเหรอ ย่อเหรอนะ ย่อเหรอจำได้ว่ามีคนย่อ เออมีคนย่อต้นเกมอ่ะ โอ้ย่อย่อย่อโอ้ย่อย่อย่อไม่ได้แคปเลยนะตอนนี้ไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นเลยด่านมันไอ้นี่เองด้วยนะ มัน ปล่อยโซ่ไปขึงยากอ่ะ ห้องมันเยอะ แล้วก็ถ้าโดนขึงที่ก็นั่นแหละนะตามเนี้ย ปัญหาจะจัดไงตอนนี้ก็จบสวยๆไปนะ โอ้ quest ผ่านด้วยนะ โอ้ไม่แตะสองขีดวะไม่แตะนี่หว่าเมื่อกี้